ด้วยปณิธานอันแรงกล้าในการต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ผู้คนทั้งด้านสุขภาพและการเงิน ดร.เสกสรร ธีรวานิชจึงได้ก่อตั้งบริษัทพระราม 9 เน็ตเวิร์กจำกัดขึ้นมาเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตสร้างโอกาสให้ผู้คน ปี 2011 เปิดตัวครั้งแรกณโรงแรมชฎาบางกอกรัชดาด้วยสินค้ากลุ่มตำนานยาสมุนไพรจีน ปี 2014 เซ็นสัญญา MOU กับสวทช มหาวิทยาลัยมหิดล และบริษัทไมโครอินโนเวทเปิดตัวสุดยอดผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ Biotic M9 Nano ปี 2016 เปิดตัวนวัตกรรมด้านการเกษตรแห่งแรกของเมืองไทยกับสารเพิ่มประสิทธิภาพตราพระราม Power 9 ปี 2017 ด้วยการเปลี่ยนแปลงสู่โลกยุคใหม่ทางบริษัทพระราม 9 เน็ตเวิร์กได้ rebranding มาเป็นบริษัท PR9 Corporation ปี 2019 เปิดตัวสุดยอดผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนอันทรงคุณค่าตำรับลับวังหลวงยาสตรีหลักเสา และล่าสุดได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจุลินทรีย์ GB9 Smart Life Plus ที่จะเปลี่ยนอาหารที่ไม่ก่อประโยชน์ให้เป็นสารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายรวมถึงได้เซ็นสัญญาร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลกคุกคูผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเครื่องกรองน้ำจากประเทศเกาหลีเพื่อนำผลิตภัณฑ์เครื่องกรองน้ำที่ทันสมัยที่สุดสู่มือผู้บริโภค ตลอดระยะเวลากว่า 8 ปีที่ผ่านมา PR9 Corporation เติบโตอย่างต่อเนื่องขยายสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ 10 สาขาและศูนย์ขยายงานสมาชิกกว่า 145 ศูนย์รวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างมากมายครอบคลุมทุกด้านของชีวิต ปัจจุบัน PR9 Corporation มีสมาชิกมากกว่า 200,000 คนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไปกว่า 2 ล้านชิ้นด้วยยอดขายมากกว่า 1,000 ล้านบาท การันตีคุณภาพด้วยรางวัลมากมายรางวัล Top Brand Award ปี 2017 รางวัล Thailand Smart Award ด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนยอดเยี่ยมปี 2018 รางวัลผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมเหรียญทองจากสถาบันมอนเดย์ซีเล็คชั่นปี 2018 และ 2019 PR9 Corporation ยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้คนเป็นจำนวนมากทั้งด้านสุขภาพด้านการเงินอีกทั้งยังสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมโดยการจัดทริปท่องเที่ยวมากมายทั่วโลกให้กับสมาชิก วันนี้เรายังคงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ผู้คนต่อไป PR9 Corporation สร้างคุณภาพชีวิตสร้างโอกาสเชื่อมต่อถึงกันเติบโตไปพร้อมกัน